เหลียนฮวา
อืม
เก็บดอกไม้แทนข้าให้ดีแล้ว
ท่านเทพ ดอกไม้นี่มาจากไหนงั้นเหรอ
ยังจะมาจากไหนได้อีกเล่ามาจากสวนบุปผาของเทพพฤกษานะสิ
ท่านเทพ ท่านขโมยดอกไม้ของผู้อื่นเหรอ ฮะ
ในสวนบุปผาของนางมีดอกไม้บานสะพรั่งข้าแค่ตัดกิ่งเล็กๆมาไม่กี่กิ่งเอามาดมหน่อยก็เท่านั้นเอง รีบกลับเอาไปใส่ไว้ในแจกันหยกแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนน้ำทุกวันด้วยล่ะ
อ๋อ ฮะ
เฮ้ย
หล่น หล่นลงไปแล้ว
จุด ไปสิ มีสงครามครั้งสุดท้ายระหว่างเทพมารที่ข้ามองเหตุและผลก่อนหลังไม่ทะลุมาตลอดระหว่างเจ้าและเขาดอกชานี้ก็มีวาสนาทางโลกียะอยู่ส่วนหนึ่ง เหลียนฮวาเจ้าไปบำเพ็ญเพียรที่โลกมนุษย์เพื่อหลีกเลี่ยงซะเถอะ ว่าแต่เจ้าเพิ่งแต่งงานใหม่เข้าหอร่วมเรียงเคียงหมอนทำไมถึงได้ตัดใจละทิ้งภรรยาคนงามออกมาได้เหรอฮะ
วันนี้เทพทั้งสิบสองมารวมตัวกันเพื่อหารือเรื่องกำจัดมารจะไม่มาไม่ได้เด็ดขาด
นี่เจ้าพวกนี้นี่น่าเบื่อซะจริงล้อไม่กี่ประโยคก็ไม่ได้เลย น่าเบื่อจริงๆ เอ้า ชูหวง มาเร็วขนาดนี้เชียว
มารับลมที่แท่นวิญญาณสักหน่อย เดี๋ยวพอพวกเจ้ามาจะได้ไม่พูดพร่ำทำข้าง่วงนอน ท่านเทพหมิงเย่ทำไมถึงคิดสั้นไปแต่งงานได้ ทำเอาเหล่าแม่นางเซียนร้องไห้ตาแทบบอด หากไม่รู้ว่าท่านเป็นสุภาพชนหมายเลขหนึ่งในใต้หล้าแล้วก็ข้าคงนึกว่าท่านไปติดหนี้รักจากแม่น้ำโม่ซะอีก
แม้แต่เจ้าก็ยังล้อข้า
เฮ้ยไม่ต้องอธิบายพวกเราล้วนเข้าใจกันดีแต่ว่านับจากนี้ไปเจ้าจะทำยังไงกับเทพธิดาเทียนฮวนเล่า หืม
ข้าไม่รู้สึกอะไรต่อเทียนฮวนเป็นการส่วนตัวเมื่อก่อนนางคือคนใต้อานัตข้าต่อไปก็ยังคงเป็นเช่นนี้
เจ้ารู้แล้วก็ดี ตอนนี้เจ้ากับองค์หญิงพูดหอยได้แต่งงานเป็นสามีภรรยากันแล้ว แม้เซียนและปีศาจจะแยกจากกัน แต่ก็ไม่อาจเฉยเมยต่อนางเพราะเหตุนี้ได้
ข้าทราบแล้ว
เอ๊ะ ดวงตาของข้าสามารถสอดส่องอดีตและอนาคตได้นะหรือให้ข้าช่วยดูให้เจ้าว่าวาสนารักครั้งนี้เป็นยังไงฮะ
จี้เจ๋อน้อยเอ๋ยเก็บพลังของเจ้าไปเถอะ
หืม อ๋อ
แม้เจ้าและข้าจะเป็นเทพ แต่เรื่องวาสนารักนั้นขึ้นอยู่กับคนไม่ใช่ฟ้า ผู้ไม่รู้ย่อมไม่กลัว ให้เขาใช้ชีวิตของตัวเองไปดีๆเถอะ
อืม
คนมากันพร้อมแล้วไปกันเถอะ เทพ มาร
ตอนนี้สูญเสียไขกระดูกเซียนไปแล้วแม้แต่พลังจากสอนก็ลดลงไปถึงแปดส่วน เจ็บจังเลย ไม่สิ รักษาแผลแล้วจะมีไอปีศาจอีกหรือเปล่า ช่างเถอะจะทำให้หมิงเย่พลอยเดือดร้อนไม่ได้ แต่ความหวังดีของข้าหมิงเย่จะสนใจหรือเปล่านะ
เทพสององค์นั้นจะหยั่งเชิงความจริงใจของกษัตริย์ องค์หนึ่งแปลงเป็นนกพิราบขาวตัวน้อยอีกองค์แปลงเป็นนกเหยี่ยว นกเหยี่ยวไล่ตามนกพิราบน้อยชนเข้ากับอ้อมอกของกษัตริย์นกพิราบน้อยขอร้องกษัตริย์ว่าช่วยข้าด้วยเถิดรีบช่วยข้าด้วยเถิด กษัตริย์เป็นคนจริงใจจึงบอกกับนกเหยี่ยวว่าเช่นนั้นเจ้ากินเนื้อของข้าเถอะ นกเหยี่ยวบอกว่าข้ากินเนื้อของเจ้าก็ได้แต่ข้าจะกินเนื้อที่มีน้ำหนักเท่ากับนกพิราบน้อยมิฉะนั้นแล้วก็ข้าก็เสียเปรียบละสิแล้วกษัตริย์ก็ตอบตกลงดังนั้นเขาก็เลยให้คนนำตาชั่งมา และเขาก็วางนกพิราบไว้บนตาชั่งส่วนเขาก็ได้กรีดเอาเนื้อบนขาของเขาออกมาวางบนตาชั่งชิ้นหนึ่ง เจ้าทายดูซิว่าผลเป็นอย่างไรปริมาณเนื้อไม่เพียงพอ ดังนั้นกษัตริย์ก็ได้กรีดเอาเนื้อจากบนขามาอีกหนึ่งชิ้นวางลงไป ผลก็คือยังไม่เพียงพออยู่ดีถึงเขาจะกรีดเอาเนื้อบนขาออกมาจนหมดก็ยังไม่พอเหมือนเดิม
เพราะอะไรเหรอ ข้าเคยเห็นนกพิราบตัวเล็กกว่าปลาชิงอุ๋ยในแม่น้ำของเราอีก
นั่นเป็นเพราะท่านเทพสององค์นี้จะทดสอบความจริงใจของกษัตริย์อย่างไรล่ะแต่สิ่งที่คาดไม่ถึงคือกษัตริย์จะลุกขึ้นมาอย่างยากลำบาก แล้วทิ้งตัวลงไปบนตาชั่งนั้นเขาใช้ร่างกายของเขาทั้งตัวเพื่อแลกเปลี่ยนสุดท้ายและความจริงใจของกษัตริย์ทำให้ท่านเทพ รู้สึกซาบซึ้งมาก แล้วร่างกายของกษัตริย์ก็กลับเป็นอย่างเดิม และตัวเขาก็ได้โผบินกลายเป็นเทพด้วยนั่นเอง
แต่ข้าก็ไม่เข้าใจอยู่ดี เหตุใดการทดสอบความจริงใจต้องกรีดเลือดกรีดเนื้อด้วยล่ะ
อืม <laughs> คนที่อยากเป็นเทพมีตั้งมากมาย แต่ละคนล้วนบอกว่าตัวเองจริงใจ หากไม่ทำให้เขาพบกับความเจ็บปวดที่ไม่อาจทนรับได้ เฮ้ย จะรู้ได้อย่างไรว่าเขาจริงใจหรือไม่
ข้าจะต้องอดทนต่อไปไม่ให้หมิงเย่ต้องกังวลเพราะข้า
หลายวันมานี้ไม่พบซางจิ๋วเลย นางไปอยู่ที่ไหนกันแน่นะ หรือจะเป็นจริงอย่างที่เทียนฮวนกล่าวมา ไม่ได้ ข้าต้องไปถามนาง
หมิงเย่ช่วงนี้ข้าจะกลับไปอยู่ที่แม่น้ำโม่ไม่ต้องเป็นห่วงข้านะ
นางกำลังหลบหน้าข้าอยู่เลย ช่วงนี้มีสงครามเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ไม่รู้ว่าซางจิ๋วกลับมาจากแม่น้ำโม่หรือยัง เหตุใดถึงยังไม่พบนางอีก
คิดถึงหมิงเย่เหลือเกิน แต่ข้าจะไปหาเขาไม่ได้ หมิงเย่ ได้ยินว่าท่านออกศึกอีกแล้ว ขออธิษฐานให้ท่านปลอดภัยด้วยเถอะ ข้านะ ชอบท่านมาเป็นเวลาเนิ่นนานแล้วนะ